สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวการติดตั้งตัว xcarlink รุ่น USB SD card AUX นะครับใน Accord Gen 7 นะครับหรือว่าที่เรียกว่า Accord ตัวปลาวาฬเองนะครับสิ่งที่เราต้องการใช้ก็คือมีไขควง4แฉกนะครับตัวหนึ่งให้ปลายเป็นแม่เหล็กก็จะดีนะครับเพราะว่าน็อตจะได้ไม่ตกลงไปข้างล่างนะครับเริ่มจากการดึงเบรกมือให้สุดนะครับแล้วก็ เอากุญแจเสียบเข้าไปที่ Shift Lock นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ ประมาณเกียร์เบอร์ 1 เบอร์ 2 ก็ได้นะครับแล้วก็ เปิดออกมาแล้วก็แกะชิ้นพลาสติกนี้ออกมาได้เลยนะครับข้างหลังก็จะมีคลิปล็อกอยู่4ตัวเองนะครับวางไว้ข้างๆครับ จากนั้นก็ถอดที่เคียร์บุหรี่ออกมาวางไว้ข้างๆนะครับ ตรงนี้จะมี น็อตให้ขัน2ตัวนะครับก็ให้ขันออกมานะครับแล้วก็ระวังน็อตตกนะครับเอาน็อตเก็บมาวางไว้ข้างๆหลังจากนั้นเราจะสามารถดึงชุดที่เขี่ยบุหรี่เนี่ยออกมาได้เลยนะครับ ดึงออกมาแล้วก็เอามาพาดไว้ข้างๆก็ได้ครับหรือว่าจะปลดสายตรงนี้ออกเลยก็ได้นะครับ จากนั้นเพื่อจะเอากล่องตัวนี้ออกนะครับจะมีน็อต2ตัว อยู่ข้างซ้ายและขวานี่นะครับให้ขันออกทั้ง2ตัว นะครับ ขันพอขันเสร็จแล้วนะครับการที่จะดึงเอากล่องตัวนี้ออกได้เนี่ยครับกล่องต้องปิดฝาอยู่นะครับถึงจะออกได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากการดึงคลิป2ตัวด้านหลังให้หลุดก่อนนะครับเอามือสองข้างประคองไว้ ดึงขวาซ้ายให้คลิปหลุดออกมาครับแต่ประคองไว้นะครับ ประคองเอาไว้อย่าเพิ่งดึงออกมาเลยนะครับเพราะว่าจะดึงไม่ออกเนี่ยครับประคองไว้นิดนึงแล้วก็ให้ปิดฝามาก่อน เนี่ยครับพอหลุดออกมาแล้วค่อยดึงออกมา ข้างล่างนี้จะค้ำนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรครับเบียดออกมาได้เลยนี่แล้วก็เอากล่องมาไว้ข้างๆนะครับ หลังจากนั้นเราวางแผนไว้ว่าจะเก็บตัวกล่อง USB ไว้ใน เก๊ะเก็บของนะครับก็เปิดเก๊ะเก็บของออกมานะครับด้านข้างจะมีก้านดีเลย์อยู่ให้เอามือดันก้านดีเลย์ปลดไปด้านหลัง นะครับ แล้วก็เอามือหนีบลิ้นชักทั้งสองข้างออก ปลดลงมานะครับ จับสาย CD changer นะครับอ้อมไปด้านหลัง เอามือขวารับนะครับ แล้วก็ ล้วงออกมานะครับแล้วก็จับเสียบเข้าไปในพอร์ต CD changer ด้านใต้วิทยุที่มีรออยู่แล้ว นะครับ แล้วก็เก็บสายด้านหลังเอาเหน็บเอาไว้ครับหลบเอาไว้เวลาเราปิดกล่องตัวนี้มันจะได้ไม่ทับสายนะครับส่วนสายเส้นนี้ก็เหน็บไปตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยแล้วก็เก็บได้เลย นะครับ ใส่การดีเลย์กลับที่เดิม ครับเข้าไป นะครับ การเอากล่องตัวนี้กลับเข้าไปก็เช่นเดียวกันนะครับต้องปิดฝาเข้า ปิดปุ๊บ แล้วก็ใส่เข้าไป กึ๊บดันกึ๊บดันกึ๊บแล้วเราลองเช็คดูครับเปิดปิดเปิดปิดดูว่าติดสายข้างหลังหรือเปล่าถ้าไม่ติดแล้วเราก็ค่อยขันน็อตกลับที่เดิม นะครับใส่ ชุดที่เขียบบุหรี่กลับที่เดิมขันน็อต2ตัวนะครับ ใส่เก็บเข้าไป ครับเรียบร้อยแล้วครับ เช็คดิปสวิตช์ข้างหลังครับให้ตรงกับ ยี่ห้อรถนะครับแล้วก็เสียบปุ๊บเข้าไป ตัวนี้เราจะ ติด วางไว้แล้วใช้เอกสารทับไว้ก็ได้ครับหรือว่าจะติดกาวสองหน้าก็ได้มันจะได้ไม่วิ่งแค่นี้เองครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ